ดูกันนะคะว่าจะได้อะไร ทำใจอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็กดไม่เป็นนะ ก่อนที่จะแบบไปดูเรากดนะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ เหมือนเรากดตั๋วคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้มีต้องมี skin ไวโอแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE วันนี้มีกิจกรรมลอตเตอรี่วิเศษมานะคะ เป็นกิจกรรมแบบเหมือนแบบลอตเตอรี่วิเศษเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือก็ ซื้อ skin Ultimate ได้ในราคา ห้า คูปองแล้วก็แบบเฮ้ยมันจริงเหรอทำไมมันว้าว แต่คือว่าต้องกดให้ทันนะคะ เหมือน feel แบบเราต้องกดบัตรตั๋วคอนเสิร์ตให้ทันอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะกดคลิกเข้าไปนะคะ ปึ๊บก็จะเจอหน้าตาที่เราคุ้นเคยแบบนี้นะ เดี๋ยวเราขออ่านอันนี้ก่อนนะ ว่าเนี่ยกติกานะคะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ ก็จะมีผู้เล่นจะได้รับส่วนลดพิเศษทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถดูของรางวัลเข้ากระดานได้ที่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะได้ถ้าผู้เล่นกดแบบ สิบ ครั้ง และได้ของรางวัลใหญ่ก็ รางวัลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า อ่ะเดี๋ยวดูนะคะ เปิดมีเปอร์เซ็นต์เขามีเปอร์เซ็นต์การออกให้ไหม ตั้งแต่นะคะ ระยะเวลาวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สอง เมษายนนี้นะคะ สุ่มหนึ่งครั้ง ห้า คูปอง และสุ่ม สิบ ครั้งนะคะ ห้าสิบ คูปอง ผู้เล่นได้รับส่วนลดพิเศษ เป็นการสุ่ม สิบห้า ครั้งเพียง สี่สิบห้า คูปองทุกๆ สี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราสุ่มให้ดูนะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเล่นเกมแล้วได้เงินรางวัล ว่าจะได้อะไร เดี๋ยวเราขอเล่นเป็น สิบห้า ครั้งนะคะ สี่สิบห้า คูปอง มาดูกันนะคะว่าจะได้อะไร ทำใจอยู่นะคะ เพราะว่าเราอะก็กดไม่เป็นนะ ก่อนที่จะแบบไปดูเรากดนะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ เหมือนเรากดตั๋วคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้มีตอนมี skin ไวโอแล้ว เราอ่ะ skin วูคองยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรารอ skin ตัวเนี่ย เอ้ยเราอยากได้นาตาย่า เดี๋ยวเราลองกดนาตาย่า นี่นะคะ กดนาตาย่าไป สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้ง เอ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย เกลือเพชรเต็มเต็มนะคะ โอ้โห โอเคค่ะ กิจกรรมนี้บอกเลยนะว่าถ้าแบบใครเล่นที่แล้วมันแบบกดได้ก็คือคุ้มนะ แบบราคาห้าคูปองเก้าคูปองอะไรอย่างงี้นะ อ่ะ เดี๋ยวรอนะคะ โอ้ยทำไมมันหมดเร็วจัง นาตาย่าหนึ่งครั้ง ได้ห้าเพชรนะคะ โอ้โห เจ็บโตะตอนนี้คูปองเราเหลือศูนย์แล้วนะคะ ตอนนี้รวยเพชรมาก รวยเพชรมากนะคะ เราว่านะ เราต้องเติมไปสักพันคูปองว่าเราต้องกดตอนดึกๆนะคะ เดี๋ยว อ่ะ มันจะมีแบบเราไปเจอใน TikTok เว้ยบอกว่า สอนเคล็ดลับการกดนะคะ นี่ อันนี้เราส่งไว้ที่กล่องของขวัญก่อนนะคะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มให้ดูนะคะว่ามีกี่คนนะกำลังแย่งชิงไอเทมกับเราตอนนี้มี สองพันหนึ่งร้อย คน ต้องมากดประมาณสักตอนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยนะ ถึงจะได้แบบได้ skin นะคะ เพราะว่าน่าจะคนน่าจะน้อยนะ ช่วงดึกๆ แต่ช่วงนี้ปิดเทอมอ่ะ ไม่รู้ว่าคนมันจะน้อยหรือเปล่า แต่ก็อยู่ที่แบบมันอยู่ที่ความไวเป็นของปีศาจนะคะ แล้วแค่แบบแค่มากดอะไรอย่างงี้นะ อ่า กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะคะ กิจกรรมลอตเตอรี่วิเศษ แต่มันก็ดีนะแบบลุ้นรับสกิน Ultimate ในราคา ห้า คูปองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงกล่องของขวัญนะคะ โอ้ เรารวยเพชรแล้วเนี่ย อ่ะ เพชรมาเต็มๆนะคะ แล้วก็คัมภีร์ทั่วไป แล้วก็เพชร คำเพชร เพชร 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 คัมภีร์ทั่วไป เพชร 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 คัมภีร์ทั่วไปนะคะ อ่ะ เรากดรับรัวๆเลย ตอนนี้เพชรมี เก้าสิบเจ็ด นะคะ ส่วนตัวเนี่ย คัมภีร์ทั่วไปนะคะ เราจะแนะนำให้เก็บไว้แบบเดี๋ยวรอกิจกรรมสุ่มมานะคะ น่าจะเป็นแบบ น่าจะอีกนานอยู่นะ แบบกิจกรรมสุ่ม คัมภีร์ทั่วไปอะไรประมาณนี้นะ คลิปนี้นะคะ หมดไป สี่สิบห้า คูปองถือว่าก็เพชร เพชรก็เยอะอยู่นะคะ เนี่ยทุกคน แต่เราตอนแรกเราก็งงกติกานะเนี่ย ก็มาอ่านกติกาได้ไม่ยากนะคะ แค่แบบเติมคูปองนั่นแหละนะคะ แล้วก็มากดเลยนะคะ เราดูนะคะ โอกาสเฉลี่ยนะคะ สกินหรือฮีโร่ถาวรนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอเทมมือหนึ่งเก้าสิบห้า ก็คือว่าเปอร์เซ็นต์ออกนิดเดียวเองอะแต่ก็ ก็มีสิทธิ์ก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีสิทธิ์นะ แบบมีสกินระดับ อิสตีมนะคะ หรือว่า อิสตีมหรือว่า เอ็กซ์ตีม อ่านว่า อิสตีมนะคะ อ่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเนี่ยไอริ อิสตีม มีอะไรเนี่ย Ultimate Richter นะคะ เนี่ยมีบูคองด้วย อ่า บางตัวก็มีแล้วนะคะ เนี่ยแต่ละตัวก็คือแบบ กร้าวใจมากนะคะ ก็ต้องดูคนนะคะ แนะนำว่าให้กดตอนคนน้อยๆนะคะ จะได้แบบจะมีแบบเปอร์เซ็นต์ออกเนาะออกเยอะนะคะ เออ ดีนะคะเนี่ยคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บอกว่าส่วนตัวนะคะ ชอบ background พื้นหลัง ROV เวอร์ใหม่มากนะคะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ